ดีค่ะเจอกันคลิปที่2นะคะ ทีนี้ท่านเลี้ยวฟานก็ ไม่เข้าหอนะคะ ก็ไปช่วยอุดเขื่อนนะคะ นะคะ ไม่ให้เขื่อนแตกนะคะ เพราะจะมีคนล้มตายมากนะคะ แล้วก็ย้ายประชาชนหนีน้ำนะคะ ก็อุดเขื่อนสำเร็จนะคะ จากที่ว่าจะเสีย หายหรือจะมีคนตายเยอะก็ ถ้าเปรียบก็คือ 60% นะคะ จาก 100% การสูญเสียนะคะ ทีนี้ก็ประชาชนก็อดอยากสิคะเพราะน้ำหลากมากท่วม ไร่ท่วมนานะคะ ข้าวเสียหายตายหมดทีนี้ เลี้ยวฟานก็เลยเอาภาษีนะคะไปช่วยประชาชนนะคะ ที่ตกทุกข์ได้ยาก ทีนี้ก็เกิดเรื่องเลยล่ะค่ะ เกิดเรื่องไปถึงเมืองหลวงนะคะ มาจับเลี้ยวฟานไปนะคะ เพราะไม่เอาภาษีไปส่งนะคะว่าโกงนะคะ ก็จะประหารชีวิตก็เลยถามก่อนนะคะ ถามท่านเลี้ยวฟานว่าเอาภาษีไปไหน ท่านเลี้ยวฟานก็บอกว่า เอาไปช่วยประชาชน เพราะน้ำท่วมประชาชนอดอยากมากทีนี้ฮ่องเต้ก็เลยนะคะกราบทูลถึงฮ่องเต้ฮ่องเต้ก็มาต่อ ถามประชาชนนะคะประชาชนก็บอกโอ้โหท่านเลี้ยวฟานช่วยทุกคนนะคะท่านเลี้ยวฟานดีมาก ทีนี้ฮ่องเต้ก็ดีใจนะคะ ก็เลย นะคะ ช่วยประชาชนจริงๆฮ่องเต้ก็เลยไม่ประหารชีวิตนะคะ แถมแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองด้วยนะคะแล้วก็ประทานรางวัลนะคะเลี้ยวฟานก็กลับมานะคะ ทีนี้กลับมาก็มาเจอ นักพจน์นะคะมาเยี่ยมนะคะ ทีนี้ก็เห็นก็บอกเลยนะคะว่า ท่านเลี้ยวฟานนี่ ลางมรณะลางอาภัพตรงหน้าผากนี่หายไปแล้วนะท่านจะอายุยืนทีนี้ก็พอ ไปนอนนะคะตอนเช้านอนด้วยกันทีนี้นักพจน์คนนี้ก็บอกว่า ท่านหายป่วยโดยสิ้นเชิงแล้วเพราะ ท่านนอนหลับ หายใจเบานะคะ สม่ำเสมอลมหายใจสม่ำเสมอแล้วก็หายใจเบา บอกว่าเป็นคน มีสุขภาพดีแล้วก็จะอายุยืนนะคะ ทีนี้ ก็เลยนะคะ ก็จริงๆนะคะ ท่านก็หายป่วยนะคะแล้วก็ได้เป็นตำแหน่งได้เป็นอำมาตย์ขุนนางในราชวังเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นเซียนก็สุดท้ายปฏิบัติธรรมก็ตามลัทธิเต๋าก็ได้เป็นเซียนนะคะเซียนเลี้ยวฟางนะคะ นะคะคำทำนายนะคะก็สู้บุญกุศลไม่ได้นะคะเหมือนพระพุทธเจ้าว่านะคะบุญกุศลนะคะ การกระทำปัจจุบันนี้ก็แก้กรรมเก่าได้เหมือนกันนะคะ นะคะ ทำไมเลี้ยวฟานมีบุญมากมายนะคะ จนพ้นความตายพ้นหายนะได้ก็เลี้ยวฟานทำแต่ความดีนะคะทำแต่บุญนะคะพุทธเจ้าตรัสไว้นะคะ การทำบุญนะคะ แต่ลัทธิเต๋าคำสอนก็คล้ายนะคะ คล้ายไม่คล้ายแล้วค่ะเหมือนเลยค่ะเหมือนของ ศาสนาพุทธเลยค่ะ ถ้าเราไป ศึกษาดีๆนะคะ ทุกคำสอนนะคะ เหมือนของ ศาสนาพุทธของพุทธเจ้าตรัสไว้เลยค่ะพุทธเจ้าตรัสไว้นะคะ ใคร แต่ยายเมาก็ทำอยู่นะคะ นะคะ ทำบุญมาตลอดเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครดวงตกดวงอับก็ลองทำดูนะคะทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานนี่ได้100บุญ ทำกับคนนะคะ คนไม่มีศีลเลยนี่ได้พันบุญค่ะ แล้วถ้าทำกับคนที่ มีศีลนะคะ ได้เป็นหมื่นบุญเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำกับเณรนะคะ ก็ได้เยอะนะคะ เป็นแสนบุญนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เรียงผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทำกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่ท่านศีลครบนี่ก็โอ้โหมากมายมหาศาลเหมือนกันนะคะ ก็ ถ้าทำกับพระอรหันต์ก็ได้เยอะนะคะทำพระพุทธกับพระพุทธเจ้านี่ล้านล้านบุญเลยนะคะ ทีนี้ก็เหนือกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็คือการสร้างศาลานะคะ หรือที่อยู่อาศัยนะคะ ถวายให้แด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ หาค่าวัดตวงบุญกุศลนั้นไม่ได้เลยค่ะแล้วก็บุญที่มากมายนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะ คือการให้อภัย ยังค่ะ นั่งสมาธิค่ะ การทำสมาธิแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็ได้เยอะมากค่ะ แค่อะไร แค่ช้างสะบัดหูงูแลบลิ้นนี่ก็โอ้โหนะคะ ได้บุญเยอะนะคะ นะคะ ได้บุญเยอะมากกว่าตักบาตร100 ครั้งหรือ ทำบุญอย่างอื่นก็ไม่เท่ากับการที่เราทำสมาธิ ถ้าสงบเพียงนิดเดียวนะคะ เพียงเชื่อชั่วดูดสูดดมของหอมนะคะนะคะวันนี้ก็มาเล่าธรรมะหน่อยแล้วก็ได้อานิสงส์เยอะนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็นะคะ ใครชีวิตขมขื่นหรือมันไม่ดีเลยก็ปล่อยหอยขมนะคะหอยขมที่เขากำลังจะเอาไปแกงตามตลาดนะคะมันก็จะแก้ชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ก็ เล่าสู่กันฟังนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เล่าสู่กันฟังก็ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ